สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับผู้ชมเข้าสู่ช่องข่าวดาราร้อนแรงค่ะ
นิโคล เทริโอ ขอพูดเองหลังโพสต์รูปคู่แนบชิด หนุ่มปริศนาพร้อมบอกรัก จากกรณีที่ทางด้านสาวนิโคลนั้นได้ออกมาโพสต์รูปภาพคู่กับหนุ่มปริศนา พร้อมบอกว่า love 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 you #happybirthday ในงานวันเกิดของฝ่ายชาย จนโดนมองว่าหัวใจกลับมาเป็นสีชมพูอีกครั้ง หลังจากที่ครองตัวเป็นโสดตั้งแต่เลิกลากับอดีตคนรักอย่างหนุ่มศรราม ซึ่งงานนี้ทางด้านบุ๋มปนัดดาก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ใต้รูปดังกล่าว ของสาวนิโคว่า Who is the lucky guy ซึ่งทางด้านสาวนิโคได้ตอบกลับว่า My very close friend ค่ะ ซึ่งแปลเป็นไทยได้ว่าเพื่อนสนิทมากๆ นั่นเอง แต่จะใช่หนุ่มคนใหม่ที่จะมาดูแลหัวใจไหม ก็คงต้องรอฟังจากปากของสาวนิโคเอง แล้วล่ะค่ะ